อิชิตันแจกโบนัส 200 เดือน คุณตันพนักงานพูดแล้ว ได้จริงเท่าไหร่กันแน่ อิชิตันแจกโบนัส 200 เดือน คุณตัน พนักงานพูดแล้ว ได้จริงเท่าไหร่กันแน่ทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮาร้อนสุดๆ เมื่อในโลกออนไลน์ได้เกิดไวรัลที่ออกมาบอกว่า บริษัทอิชิตันแจกโบนัสให้พนักงานถึง 200 เดือน ซึ่ง TikTok รายหนึ่งได้ออกมาเผยคลิปที่เป็นไวรัลกว่า 5 ล้านครั้งว่า คุณตันจ่ายโบนัสพนักงาน 200 เดือน หรือ 16 ปี อันเนื่องมาจากช่วงแรกที่คุณตันทำงาน คุณตันเชื่อว่าธุรกิจจะดีได้ ต้องอาศัยคนเก่งเข้ามาช่วย นั่นหมายถึงการจูงใจให้พนักงานทุ่มเท เพื่อให้พนักงานขยันทำงานคุณตันจึงแจกหุ้นบริษัทให้พนักงานเริ่มแรกของบริษัทที่มีประมาณ 100 คน ทำให้พนักงานรู้สึกว่าเป็นเจ้าของบริษัท และเมื่อบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ หุ้นก็ขึ้น หุ้นที่แจกจ่ายพนักงานในตอนนั้นก็มีมูลค่าคิดเป็น 200 เท่าของเงินเดือนที่ได้รับในตอนแรก จากนั้นไม่นาน คลิปนี้ก็กลายเป็นคลิปที่มียอดวิวมหาศาล และเกิดความสงสัยว่าจริงหรือเปล่า ที่โบนัสพนักงานอิชิตันได้กันถึง 200 เดือนซึ่งนั่นทำให้คนเผยคลิปของคุณตันที่ได้ไปสัมภาษณ์ในช่องแบร์ฮัก โดยที่คุณตันยอมรับเองว่าคุณตันบอกว่าตนเป็นคนชอบทำธุรกิจโดยมีหุ้นส่วน ตอนที่ทำร้านถ่ายรูปแต่งงาน คุณตันมีหุ้นส่วน 200 คน แม้แต่แม่บ้านก็มีหุ้น และตอนที่คุณตันทำอิชิตัน ก็มีคนถือหุ้นประมาณ 100 คน พนักงานทุกคนเป็นหุ้นส่วน ถ้าเราถือหุ้นคนเดียว เราก็ต้องทำเองจนเหนื่อย แต่ถ้าจัดสรรหุ้นให้คนอื่น ก็จะมีคนช่วยเราทำงาน หากพนักงานคนนั้นเป็นคนเก่ง พนักงานก็จะโดนคนอื่นแย่งตัวไป แต่หากพนักงานเป็นหุ้นส่วน เขาก็จะอยู่กับเรา การทำงานคือทุนใหญ่เกื้อทุนเล็ก ส่งเสริมเกื้อหนุนพนักงาน แล้วพนักงานจะตั้งใจทำงาน หาเงินให้เรา และเราก็จะได้ประโยชน์ แต่ถ้าไปเอาเปรียบพนักงาน พนักงานก็จะไม่ทำงานให้เรา เราก็ไม่ได้อะไรขณะเดียวกัน TikTok ของพนักงานอิชิตันได้ออกมาบอกว่าในปี 2566 นี้ ทางอิชิตันได้มีการแจกโบนัสเหมือนกัน แต่ไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ในบรรดาโรงงานผลิตเครื่องดื่มทั้งหมด อิชิตันได้เยอะมากที่สุด แต่คงสู้สายยานยนต์ไม่ได้ ซึ่งพนักงานมีทั้งหมดประมาณ 300 คน ส่วนคนที่ได้โบนัส 200 เดือนนั้น น่าจะเป็นการแจกหุ้นให้พนักงานรุ่นแรกที่เข้ามาทำงานกับบริษัทกว่า 100 คน